กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอมนะท่านผู้ชมหลังจากที่เราท้อกันไป หนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วโอเค เดี๋ยววันนี้จริงๆอ่ะผมว่าจะมาไล่คาบูนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มหลังก่อนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาวันนึงแล้ว <laughs> ว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนนะครับไอ้ปั๊มกระทุ้งหลังตัวเนี้ยมันผมว่ามันมันรั่วมันรั่วมันซึมนะครับ เพราะว่ามันมี มีคราบนะครับคราบพวกคราบขี้เกลือเนี่ย เห็นป่ะไม่รู้นะ มันมีคราบขี้เกลือมันอารมณ์เหมือนประมาณน้ำมันมันซึมอะพอน้ำมันมันซึมมันก็ เริ่มแห้งมันก็ตกตะกอนเป็นขี้เกลือนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นระบบเบรกที่ต้อง save ชีวิตนะ อันเนี้ยเป็นชุดซ่อมที่ไปเทียบมาไปเทียบมามันได้ของตัวนี้มา ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าของอะไร ไม่รู้ของโซนิกหรือเปล่า น่าจะ ไม่รู้นะ แต่ตัวมันก็ใหญ่นะ แต่คือไปเทียบมาแล้วมันได้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ของตรงรุ่นมาเนี่ยหรอวะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยว ต้องดูของตรงรุ่น <laughs> แต่คิดว่าใช้ได้แหละก็ไปเทียบมาแล้วนี่นะนะครับ อันนี้ อันเนี้ยเอ่อ ปั๊มกระทุ้งเนี่ย มันก็เป็นการแปลงมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ แปลงมาผมไม่รู้แปลงยังไง มันแปลงแบบไม่ค่อยได้มาตรฐานน่ะอ๋อและอีกอย่างไอ้ที่ไปทำแข้งมา ตอนเนี้ยไม่รั่วแล้วนะไม่รั่วไม่ซึมนะไม่รั่วเหมือนเหมือนกูไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องเลย นะครับไม่ได้มาดูมา อันนี้คือผมใส่น้ำมันเครื่องไปแล้วนะ เห็นได้ ไม่เห็นมั้ง อยู่ไหมวะน้ำมันเครื่อง ทำไงให้เห็นวะ เห็นนะ นั่นแหละน้ำมันเครื่อง นะครับใส่ไปแล้วมันอยู่ขีดขีดข้างล่างๆนี่แหละ อ่าไปว่าใส่ไปแล้วท่านผู้ชมดูใต้ท้องนะ นะครับอ่าไม่มีหยด ไม่มีหยดไม่มีซึมแห้งๆเลยบนท่อก็ไม่มีใต้ท่อก็ไม่มีนะครับเห็นไหม งานคุณภาพจริงๆเลยเรา <laughs> อ่ะนี่ ผมให้ดูเห็นไหมเห็นคราบขี้เกลือป่ะของปั๊มตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นปั๊มมันนี่แหละปั๊ม ที แซด วี อาร์ เราการเปลี่ยนชุดซ่อมตัวนี้จะสามารถใช้กับ vrr tzrr และก็ tzm ได้นะเพราะมันเป็นปั๊มตัวเดียวกันนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเดี๋ยว เรามาเปลี่ยนชุดซ่อมกันเลย ก่อนอื่นก็ปลดสายนะครับ โคตรกลัวหักเลยดูดิ คนทำไม่ก็เข้าใจทำนะ แบบทำให้มันใช้ได้แต่ใช้ไม่นานนะ <laughs> ไอสัตว์มาซะแน่นเลย ห่างๆนะครับห่างๆสีหน่อย ผมมีขวดน้ำอยู่ขวดน้ำผมไปไหนแล้วไม่รู้ จริงๆทำพวกนี้ต้องมีขวดน้ำไว้นะครับ ครีมไปไหนวะ แล้วก็ปลดอันนี้ออก แล้วก็ยกขึ้นที่สูงๆนะครับ ระวังมันเข้าตาเลยนะแม่งโคตรอันตรายเลย อ่ะได้ละหนึ่ง นี่เบอร์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อ่า ต้องเอาออกไหมวะ เดี๋ยวผมไปเอาเบอร์สิบก่อน แต่ละอย่างทำมา <laughs> บางทีผมก็ท้อใจนะเว้ย <laughs> แบบบางทีเจองานแบบนี้ผมก็ท้อใจนะ คันเนี่ยถ้าให้ให้ดีจริงๆคือแก้ทั้งคันนะท่านผู้ชมดูดิพวกขาเกียร์โยงเห็นนะ เนี่ย แก้แก้เยอะมากๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยแจ้งเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราทำเท่าที่เราทำได้ตรงนี้ไปก่อน เนี่ยเห็นไหมหลุดมาแล้ว ได้แล้ว ต่อมาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว มาล้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เหมือนจะหลุดด้วยนะเนี่ย เห็นนะ กิ๊บมันเนี่ย ไม่ถอดมาก็ไม่รู้เนี่ย เห็นนะกิ๊บมันไม่เหมือนแล้วแม่งหลุดเลยเนี่ยเห็นนะ ผู้ชมเลย กิ๊บแม่งจะหลุดเนี่ย อันตรายนะเนี่ยมันถึงได้รั่วไง อันนี้น่าจะแง่ๆก็น่าจะออกแล้วมั้งเนี่ย นั่นไง เห็นนะ เนี่ย ออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะครับเนี่ยดูดิ เห็นนะ เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับผมซื้อชุดซ่อมมา ทีนี้ก็ล้างน้ำมันอันนี้ล้างเบนซินนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ถอดนะถ้าให้ดีนะแต่ว่าถ้าปั๊มเก่าจัดๆนี่ถ้าดูสภาพแล้วมันเก่าจัดๆผมไม่แนะนำให้ถอดนะครับ เพราะว่ามันจะหัก นี่ผมก็ยังไม่รู้เลยถ้าผมถอดจะหักไหมพอดีถอดของรถตัวเองแล้วมันไม่หักไง อ่ะเอาเป็นว่าแม่งออกยากไม่ต้องออกหรอก <laughs> คือเอาออกมามันก็ไม่มีชุดซ่อมด้วยหรอปะ ออกมาไม่มีชุดซ่อมเลยครับช่างแม่งแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกวิธีทำความสะอาดนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำมันราดไปก่อนแล้วก็จุดไฟเผา ก็ไม่ขนาดนั้นเปล่าวะ อ่ะต่อไปให้ท่านผู้ชมนะครับเอากระดาษทิชชู่ นะ ยัดเข้าไปในนี้นะครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้ นี่ยัดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดันออกมา เห็นนะเห็นความสกปรกปะ เนี่ยมันสกปรกประมาณเนี้ย ถ้าใครขยันขยันหน่อยก็ยัดไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แผ่นหนึ่งนะท่านผู้ชมจริงๆครึ่งแผ่นก็ได้นะ แต่ต้องล้างน้ำมันก่อนนะครับ เนี่ยครึ่งแผ่นแผ่นหนึ่งก็ได้ยัดเข้าไป แล้วก็ดันออกเนี่ยก็จะสะอาดแล้ว อันนี้อันนี้ดูดีๆด้วยนะว่าบางทีอ่ะปั๊มนะครับด้านด้านในกระบอกอ่ะเป็นรอยเป็นตามดเงี้ย เวลาเหยียบทำให้รั่วแต่ว่าตัวนี้สวยมากตัวนี้ข้างในยังสวยนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนชุดซ่อม ดูนะครับผมไปเทียบมา เป๊ะ ของ Honda ไม่รู้เราของตัวไหนเนี่ย เอาสปริงด้านขดเล็กเนี่ยไปหนีบไว้กับตัวนี้นะ แล้วตัวนี้นะครับอันนี้ต้องให้น้ำมันแห้งนะครับ น้ำมัน แห้งถ้าใครมีลมเป่าก็ใช้ลมเป่าแล้วก็แต่ใส่เข้าไปแค่นี้เสร็จแล้ว อันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะมันจะใส่ยังไงเนี่ยตัวนี้ เอออย่าลืมล้างตัวนี้นะ บอกตัวเองเนี่ย <laughs> อย่าลืม นะครับสกปรกแล้วก็ล้างตัวนี้หน่อย ในคลิปหน้าเรามาไล่คาบูนะครับเนื่องจากว่าคือลูกค้าเขาเขาเอานี่เว้ย เขาเอาเคเหลี่ยมมา ทีนี้เขาบอกว่า เขาคือคือผมบอกเขาแหละว่ามันสพี่รถมันสตาร์ทติดยากมีคาบูเดิมไหม เขาไม่มี <laughs> ไม่มีก็คือก็คือจะใส่เคเหลี่ยมมาพูดง่ายๆจะใส่เหลี่ยมตัวนี้แล้วก็เป็นงานงานตัวค่อนข้างจะใหม่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้เคเหลี่ยมมันถูกใช่ปะล่ะแค่สามสี่ร้อยก็ซื้อได้แล้วคือแบบไม่ถูกจนน่ากลัว คือตอนนี้มีปัญหาคือสตาร์ทติดยากเว้ยแล้วผมใส่คาบู ที แซด เดิมของผมอะปรากฏว่ามันสตาร์ทง่ายแสดงว่าเป็นที่คาบูทีนี้เราต้องมาไล่แต่ก็ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันมันมีอาการสตาร์ทยากแล้วเวลาพอมันติดอะมันต้องโช้คดึงโช้คปุ๊บแล้วเวลาเบิ้ลอะดับ เหมือนน้ำมันไม่พอเอาประมาณนั้นนะนะครับเดี๋ยวว่ากัน อันนี้ก็ใส่ไปปืบเข้าให้ ใส่กิ๊บล็อกใส่ของตัวใหม่นะของเก่าขึ้นสนิมแล้วถ้าชุดซ่อมมันเหมือนกันหมดเหมือนกันทุกอย่างก็ใส่ ใส่เข้าไปนะครับใส่แทนกันได้เลย บีบลงไปแล้วกดกดลูกปั๊มลงไป แล้วต้องไล่นะท่านผู้ชมเพราะบางทีอ่ะมันมันเข้าไม่สุดเว้ย เนี่ย อ่าดังแป๊กนะครับในกล้องได้ยินเปล่าไม่รู้ อ่ะโอเคนี่ใช้ได้แล้วแข็งขึ้นมาเยอะเลย นะครับ จริงๆมันมี <laughs> มันมีไอ้นี่ด้วยนะไอเนี่ยมันต้องถอดตัวนี้นะครับเนี่ย ถอดตัวนี้แล้วยัดเข้าไป จะใส่ดีไหมวะ จริงๆอ่ะใส่มันก็ดีเว้ยไม่ใส่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองถอดดูแล้วนะ แต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่า สิบสอง โอ้โห ตายตายเยี่ยไม่ออกจะหักอีกต่างหาก พอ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 เลิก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  เรามาใส่คืนไป แต่จริงๆอ่ะผมอยากทำให้มันดีนะ เนี่ยดูดิ คือทำแล้วก็อยากทำให้มันดีอ่ะ จริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวล็อกนะ มันไม่ใช่ตัวผู้ตัวเมียร้อยไว้ท่านผู้ชม มันจะเป็น จะเป็นเหล็ก เหล็กนะครับ แล้วก็ใช้กิ๊บล็อก คือเงี้ยเนี่ยสมมุติเราหมุน หมุนแน่นเกินใช่ป่ะ พอหมุนแน่นอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันไม่อิสระเว้ย พอไม่อิสระปุ๊บเนี่ย เวลา เวลาใส่ไปเนี่ย มันค้ำ มันค้ำแล้วมันจะ จะ เอ่อ มันจะค้างนะครับ อันนี้ก็ใส่ไป ไอ้ฝั่งตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาน็อตเบอร์สิบสองร้อยนะครับ ถ้าไม่ร้อยเบอร์สิบสองอ่ะ มันยึดตัวเดียว ผมว่ามันไม่ไหว มันจะหลุดเอา ท่านผู้ชมดูดิ คือผมก็ไม่รู้ผมจะหาเบอร์สิบสองที่แม่งสั้นแค่นี้จากไหน จะไม่ <laughs> จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวไปหาก่อน อ่ะ โชคดีไปผมมีน็อตแบบนี้นะครับ ถ้า ถ้าเราใช้แบบเป็นปิ้นแบบเนี้ย เป็นหมวกข้างล่างเงี้ย มัน มันจะหนากว่าเห็นปะ แล้วมันพื้นที่มันจะเยอะนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นตัวนี้ น่าจะพออยู่นะ ต่อมาเราก็ใส่น้ำมันเบรกลงไปนะครับ อันนี้เราก็สามารถปั๊มได้นะครับ แต่น้ำมันยังไม่มาว่ะ มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย ที่มันกระเพื่อมอยู่นะครับ เนี่ย มันมาแล้วเนี่ย ต้องให้มันมาจนล้นเลยนะ มันจะได้ไล่ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้ามันมาแล้ว มันไม่ล้นอ่ะ มันจะกลายเป็นเราไล่อากาศเข้าไปด้วยนะครับ กลายเป็นเราต้องมาไล่ปั๊มใหม่ ก็ให้กดๆเข้าไป กดจนกว่ามันจะล้นอ่ะ มันมีวิธีหนึ่งคือการเติมน้ำมันเบรกเข้าไปในนี้เลย เติมเข้าไปให้เต็มเลย โอเค <laughs> เต็มละ อันนี้ไม่มีสีอะไรต้องลอกไม่ต้องห่วง เดี๋ยวค่อยราดน้ำนะครับ เนี่ยมันเต็มแล้วเห็นป่ะ เนี่ยมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะได้ไม่ต้องไล่ลมไง ไม่ต้องไล่ลมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ หรืออาจจะไล่นิดนึงอะ แต่น้ำมันมันเต็มอะ มันเต็มทุกระบบอะ ไม่ว่าจะสายเข้าสายออกหรือว่าตัวปั๊มนะครับ เดี๋ยวต้องเอา น้ำมาราดซะหน่อยนะเนี่ย เนี่ยเราก็ราดๆหน่อยนะครับ เพื่อกันสีมันลอกนะ เนี่ยแข็งละ อันนี้มันก็จะหลุดให้ได้เลยเนี่ย ผมก็ต้องมาแก้แล้วเนี่ย อื้อหือ ไง อยู่ นะไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยเห็นไหม ก็ในกรณีนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไล่อะไรเยอะแยะ ผมเห็นแบบบางคนเขาเปลี่ยนเปลี่ยนชุดซ่อมนะเปลี่ยนชุดซ่อมบางทีก็ทีก็ต้องไล่ลมใหม่ถูกป่ะแต่ผมไม่ต้องไล่อะ ไม่ต้องไล่ลมใหม่เลยนะครับ ใช้ได้เลย เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของแข้งนะครับในส่วนของแข้ง ก็อาจจะคิดว่าที่มันไม่รั่ว ผมทากาวเยอะหรือเปล่าทากาวหนาหรือเปล่า ไม่เยอะนะทาปกติเลยนะครับ ก็อย่างที่รูปขึ้นให้ดูนะถ้าแค่เนี้ยนะครับ อาจจะไม่เห็นกันมากเท่าไหร่แต่ก็เห็นกันอยู่นะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกลึงบูทนะครับ ไปกลึงบูทมาใส่เพราะ ทำก็ทำให้มันดีนึกออกปะทำให้มันดีอ่ะลูกค้าเขาก็ เขาก็บอก ทำให้มันดีอ่ะนะครับ เรื่องเงินไม่ว่ากันนะทำให้มันดีเดี๋ยวผมจัดการให้ ตรงนี้ก็อาจจะนานนิดนึง ก็คือมันมันต้องทำอ่ะ มันไม่ทำมันอาจจะจะเอาเม็ดเอาเม็ดนีโอมาลองได้ไหม เม็ดไม่ได้นะครับ ไม่พอ เพราะว่าถ้า center มันไม่ตรงเนี่ยถ้า center ไม่ตรงนึกออกปะถ้ามันไม่ตรงมันจะฝืด แต่ถ้าถ้ามันตรงอ่ะ ถ้ามันตรงแล้วเนี่ยมันจะลื่นนะครับ โอเคสำหรับการเปลี่ยนชุดซ่อมคลิปนี้ก็เอาไปทำตามก็ได้ ตัวนี้ก็อย่าลืมใส่นะ ของผมมันคือมันถอดไม่ได้ มัน มันอุบิเหตุนี่หรอมันถอดไม่ได้ ถ้าถอดปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันหักขึ้นมาเนี่ย กูก็ต้องวิ่งไปซื้อใหม่ให้เขาอีก ซึ่งในชุดซ่อมอ่ะ ในชุดซ่อมอ่ะ มันไม่มีขามาเนี่ยหรอปะมันไม่มีขาเนี่ยท่านผู้ชมก็ลองไปดูดูกันไว้แล้วกันว่ามันของอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าของอะไร ไปเทียบมาแล้วไม่ได้ตัวนี้มา ปรากฏว่าแม่งพอดีกันเป๊ะเลยนะครับ ของ Honda ไม่รู้ตัวไหน เอ็น เอส อาร์ ป่ะไม่รู้ หรือ Sonic ก็ไม่รู้นะครับ รหัสนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะโอเค ก็เอาไปว่าตามนั้น เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้ว โอเค คลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ